สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บนิพลอุบล Channel มาเยี่ยมร้านครับผมมื้อนี้โอ้วัยรุ่นสร้างตัว
พาเมืองเฮ็ดเฟืองครับ
พาเบิ่งเฮ็ดเฟืองว่าซั่นบ้านนี้อ้าวเป็นจังได
อยู่นี่แปลงนี้เก็บออกแล้วครับวงเว้นหันนี่ ตอนนี้ มัน
โอ้แน่นอนเนาะ
ล่มฝน
เฮ็ดจักมื้อละหำนี่
ผมเฮ็ดได้2 อาทิตย์แล้วครับ3 อาทิตย์อะ
2-3 อาทิตย์
เดี๋ยวนี้ตอนที่สองครับจังหวัดบ่ค่อยมีดอกให้เบิ่ง
อ๋อนี่คือการ
นี่มองดอกมันครับ นี่คือการปลูกเห็ดเพียง
ปลูกเห็ดเฟืองเนาะคือมีประสบการณ์ปลูกมาแล้วแม่นบ่
นี่ครั้งที่สองครับ
ห่วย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 โอ้ย
นี่ครับ
โอ้อันนี้เป็นเช้อมัน
นี่ครับนี่ดอกืเห็ดครับ
ดอกออกก็มีบาดนี้โอ้
ดอกเห็ด ตอนที่สองก็นั่งขึ้นครับ
ปุ่น โอ้
กำลังขึ้นครับตัวที่สอง
ครับ
เก็บขายมึงเป็นหันเลย6 โล
ห่วย มันเป็นโลละหลายบาทอยู่บ่
โลละ80ครับตอนนี้
ส่งเขานะ
แต่ว่าขายแมนครับราคาส่ง80 บาท ผู้ใดสนใจเสือกะสั่งไหนครับ
โอ
เสือเฮ็ดก็มีครับเสือเฮ็ด
้ ลุงก็สนใจอยู่ได้อย่างนี้
รับประกันออกดอกครับสอนฟรีพร้อม
<laughs> ส่วน โอ้นี่แหละครับผมบ่จริงๆลุงบ่เป็นเลยได้นี่ ดีดีมาเบิ่งนำหลานสิได้ฮู้ประสบการณ์ใน
ครับ ครับผม
การสิไปเรียนรู้เนาะ
อีกอาทิตย์วันอาทิตย์นี้
เห็นแต่มันเกิดเองอยู่ในเฟืองเนาะโอ้นี่มันเป็นจังสีตัวนี่การปลูกเห็ดเฟืองขายนี่ครับผมหลาน
แมนครับแมน ถ้าอยากได้อยากรวยครับรวยเร็วครับเอากากมันปลูก
นั่น
ใครก็อยู่ซื้อครับ
แต่ว่าเฮามาจ่อมันแนวนี่แล้วก็ปิดก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
นี่ให้อากาศครับ ให้ห้องให้อากาศหลังตัดหญ้าแล้วห้องให้อากาศ ซุมื้อครับยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
ครับ
เวลาลมบ่ต้องเปิดครับ
โอ้เวลาลมบ่ต้องเปิดถ้ามันแดดร้อนเปิดบ่มีปัญหา
ครับผม กลางเว้นนี่ห้องกับปกไว้ธรรมดาครับ ยามมื้อแลงมาห้องก็ระบายอากาศครับทีละ10 นาที20
โอ
นาทีครับ
้
แล้ว
ปุ่นครับเป็น
เฮ็ดสิเป็นดอกครับ
เพิ่นเฮ็ดเป็นหนึ่ง
อันนี้ใกล้สิลดโละแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันเป็นจักงวดหำ
ผมเสียว2 งวดครับ
โอ้
เพราะมันค่อย มันก็มีพื้นที่ค่อยมีเฮาก็ค่อยบ่เสียเวลาถิ่มซื่อนะครับ รอบที่สามมันสิบ่ค่อยเป็นดอกครับ
รอบที่สามมันสิบ่ตรงว่าซั่นเถาะ
ครับผม เก็บขาย บ่ฮู้แล้วว่าลุงสิมา
ก็ลุงกับมากะทันหันคือกัน
ผมก็บ่ฮู้ผมบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าผมสิลงใหม่ครับ
ครับผม
ค่อยฝากติดตามครับ
ก็บ่เป็นหยังก็นี่ล่ะก็ถือว่า เป็นการเรียนรู้เนาะมาเบิ่งหลานเฮ็ดแล้วก็สิได้เอาไป
แมนครับแมนครับ
ปฏิบัติ
แมน
ว่าเริ่มต้นเอาอิหยังมาลงก่อนเอาเสื้อเอา ตรงพรวนดิน
เริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาก็เตรียมแปลงครับเตรียมแปลง
เตรียมแปลง ครับ
ความกว้างเมตรหนึ่งครับ ความยาว10 เมตร
กว้าง1 เมตรยาว10 เมตร
ครับกว้าง1 เมตรยาว10 เมตร
ครับ
แล้วก็เตรียมแปลงเลี้ยวเขาก็เอาปูนขาวครับ
ปูนขาว
ครับผม เอากากมัน กากดินครับเอากากดิน
กากดินกากมัน
ครับผม
ห้อย
มาอัดบอกครับ แต่ว่าตัวนี้ผม
ครับ
หมักกากซะก่อน หมักกากก่อนอาทิตย์หนึ่ง หรือว่า
นี่คือคำว่าอัดบล็อกนี่คือจังสีแม่นบ่
อาทิตย์ นี่ครับบอกหนึ่ง
1 เมตร
นี่บอก นี่บอก
โอ้นี่มาเบิ่งตัวอย่างบล็อกครับผมนี่1 เมตร นี่
นี่ครับบอก
คำว่าบล็อก
นี่ความกว้างของ50ครับ ความกว้างของบอก
กว้าง50เซนเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ถ้ามันรวมพื้นที่มันก็ประมาณ1 เมตรสองรวม
ครับ ขนาดแปลงนั้นเฮ็ด1 เมตรครับ
ครับ
ไม่โค้งแบบนี้เฮ็ด2 เมตรครับ หน้าหอนเฮ็ด2 เมตรเฮาเฮ็ดสูงขึ้นครับ
มันสิโค้งหากันมันสิเหลือเมตรหนึ่ง
แมนครับแมน
โอ
ผ้ายางกะ
้
2 แผ่น2 พื้นครับเอามาคุมด้วยกัน
นี่แหละครับ ต้นทุนละบาทนี่ต้นทุน
ต้นทุน
เอานับ
3,000 กว่าครับ
3,000 กว่า
กับ10 แปลงครับ 3,000 กว่า
10 แปลง 3,000 กว่าเนาะ
แต่ว่าอันนี้ผมเฮ็ด8ครับ เอาออกไปแล้ว2
ครับ บาทนี้ ก็ถือว่าคุ้มว่าท่านเถาะ
ครับคุ้มครับราคาบ่เคยลดจาก70ก็แล้วกันครับรับประกัน
70 80ถ้าเฮาได้
หน้าห้อนนี่ 70ครับ
100 โลมันก็ได้100 โลมันก็เท่าไหร่ก็ 7,000 เนาะ
ครับผม ก็
ถ้าโลละ70 100 โลก็ 7,000
ตีง่ายกับค่าน้ำค่าไฟ
แม่น
พวกนี้แนวอยู่แนวกินกับ4,000นะครับ
ค่า
ค่าใส่ใจต่างๆครับ
นั่นนี่นู่นเฮาเนาะคันเฮาปลูกแล้วเฮาก็ต้องดูแลมานอนเฝ้ามานั่นมานี่ก็ว่ากันไปเนาะ
ครับผม แมน ว่าน้ำค่าน้ำเขาต้องเอาน้ำพ่มเพียง
ครับผม
ซุมือครับ บ่พ่มบ่ได้มันแดดแห้งครับ
ค่าน้ำ ไฟบ่เกี่ยวเนาะ
แมนครับไฟบ่เกี่ยว
อ้าวนี่แหละครับผมหลานชายบ้านโนนธาตุตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดมครับ
อายุ19 ปีครับ
อายุ19 ปีเฮ็ดเป็นเบิดสู่แนวแต่ว่าตอนนี้ เพิ่นมาเฮ็ดเฟืองขายครับผม ผมยังเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่
ปีหน้าผมว่าสิเฮ็ดโรงเรือนอยู่
<laughs> อ๋อ
เฮ็ดอยู่หลังเรือนมันก็สิ
ถ้ามีเวลาก็สอนได้ทุกอย่างเนาะครับเนาะนี่สามารถ
คุ้ม ครับ สอนฟรีครับ
สอนฟรี
ครับว่าจะซื้อพวกเสื้ออุปกรณ์
เอาจังว่ากันหลังไมค์เนาะ
ครับผมมีชุด สูตรสอนให้ครับ
ครับ
มีสมุดคู่มือ
มีเชื้อเห็ดขายเนาะ
เชื้อเห็ดขายก้อนละ 20 บาทครับ
ก้อนละ 20 บาท ครับผม
รับประกันออกดอกดี ดอกใหญ่
แต่ว่าบ่ได้ส่งแม่นบ่ ถ้าซื้อก็มาซื้อนี่
แม่นครับ แม่น
บ่ได้ส่ง
ครับ
ถ้ามาซื้อก็เข้ามา
เข้ามาบ้านโนนธาตุนี่นะ
บ้านโนนธาตุ ตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดม
ครับผม ครับ
ครับผม คันหาบ่เห็นก็ศาลากลางบ้านแม่นบ่
ครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 0960671968 ครับ โอเว่นครับ
โอเว่นครับผม เดี๋ยวจั่งว่ากัน เดี๋ยวสิไปลงเบอร์โทรไว้เด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ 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 สวัสดีครับ